Joy's Day สัปดาห์นี้นะครับตาวจะพาทุกคนไปที่จังหวัดลพบุรีครับลพบุรีเป็นจังหวัดหนึ่งในภาคกลางของประเทศไทย ตั้งอยู่บนที่ดอนในภาคกลางตอนบน และมีพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่ราบสลับเนินเขาและภูเขาครับ ซึ่งเป็นเมืองที่มีความสำคัญทางด้านประวัติศาสตร์ มีโบราณสถาน โบราณวัตถุมากมาย เป็นจังหวัดที่มีความสำคัญทั้งทางด้านเศรษฐกิจ เกษตรกรรม และอุตสาหกรรมครับ สวัสดีครับ ผมตาวยุทธรินทองครับ และตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ชุมชนตำบลท่ามะนาวอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีครับ ที่นี่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งชุมชนนะครับที่เน้นทางด้านเกษตรกรรมครับ ภายในจะมีแปลงผักปลอดสารพิษนะครับ มีกิจกรรมสานเข่งปลาทูนะครับ มีเตาเผาขยะ มีโรงเรือนระบบ IoT ครับ ที่นี่ยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ ตามผมมาได้เลยครับ คุณผู้ชมครับ และตอนนี้นะครับผมอยู่กับพี่คนหนึ่งที่จะพาเรามารู้จักกับชุมชนท่ามะนาวนะครับ แล้วก็พามารู้จักว่าที่นี่มีอะไรให้ทำบ้างครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมวสันต์นนชัยนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่ามะนาวอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีครับ
ครับผมขออนุญาตเรียกท่านนายกเนาะ
ได้ครับผม
<laughs> ครับ ช่วยแนะนำหน่อยครับว่าที่ชุมชนท่ามะนาวมีอะไรบ้างฮะ
ครับ ตำบลท่ามะนาวนะฮะเราเริ่มต้น จากการเข้าร่วมโครงการรักป่าสร้างคน84ตำบลวิถีพอเพียงของบริษัทปตท.จำกัดมหาชน
ครับ
ตั้งแต่ปี 2552 นะครับแล้วโครงการก็ปิดตัวลงนะครับเมื่อปี 2554 ส่วนในเรื่องของกิจกรรมที่เราทำนะฮะซึ่งเราจะเด่นในเรื่องของพลังงานทดแทนนะครับก็จะมีตั้งแต่ไบโอดีเซลนะครับ
ครับ ครับ
โซลาร์เซลล์นะฮะ
ครับ
ชีวมวลนะฮะแล้วก็พวกแก๊สชีวภาพนะครับ
ครับ
ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นเรื่องของพลังงานที่ชุมชนเอามาใช้ในชีวิตประจำวันนะครับแล้วก็ในเรื่องของคุณภาพชีวิตนะฮะก็จะมีเรื่องของกลุ่มผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆนะครับที่เป็นสินค้าในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงของท่ามะนาวเราจะทำเรื่องของพืชผักนะครับซึ่งเรามีการปลูกผักทั้งในมุ้งและนอกมุ้งเป็นผักปลอดภัยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
การทำอาชีพปลูกผักเนี่ยมันจะมีปัญหาหลายอย่างนะครับ อย่างเช่นในฤดูฝนเนี่ยช่วงนี้ครับการปลูกผักเนี่ยมันค่อนข้างจะไม่ค่อยได้ผลนะครับ ซึ่งเราก็มีการส่งเสริมเอามุ้งนะครับที่เป็นโรงเรือนนะฮะมาให้ทางบริษัทปตท.ก็เลยถ้างั้นก็เพื่อการเพิ่มผลผลิตลดต้นทุนการผลิต
ครับ
ก็เลยสนับสนุนระบบ IoT นะครับเข้ามาเป็นระบบที่ให้น้ำอัจฉริยะ หรือว่าเราเรียกว่าโรงเรือนอัจฉริยะ
อ๋อ ครับก็คือระบบเปิดปิดน้ำอัจฉริยะ
นะ ใช่ครับผม
อ๋อ
ทำให้เกษตรกรสามารถลดต้นทุน
ครับ
นะครับควบคุมคุณภาพการผลิตสินค้าได้นะครับนอกจากนั้นนะฮะเรายังได้รับการสนับสนุนเป็นอากาศยานไร้คนขับ <laughs> ก็คือโดรนนะฮะ
อ๋อ
เป็น ใช้พ่น พวก EM พวกน้ำอะไรต่างๆ เข้ามาช่วยในกระบวนการผลิตให้มันสะดวกสบาย แล้วก็ ลดต้นทุน
ครับ
ลดเวลาต่างๆ ลงไปได้ครับ ที่นี่จะเป็นโรงเรือนต้นแบบที่ปตท.มาออกแบบแล้วก็ทำเป็นเชิงวิจัยนะครับจะมีแบบกขคคือจะแตกต่างกันด้านบนฮะที่เป็น
ครับ ครับ อ๋อ
ส่วนของหลังคา ซึ่ง
ครับ
แบบคอคือไม่มีที่ระบายอากาศ
ครับ
แบบกอกับแบบคอแบบกอจะมีที่ระบายอากาศช่องหนึ่งแบบคอจะมีที่ระบายอากาศสองชั้นสองข้างนะครับก็เป็นโรงเรือนต้นแบบ3หลังนะฮะว่าแบบไหนที่ใช้ได้ผลดี
ครับ
แล้วก็มีการนำเอาระบบ
ครับ
IoT นะครับก็คือการให้น้ำอัจฉริยะเราเรียกว่า
อ๋อ
Smart Farming นะครับ
ครับ
เอามาใช้ก็คือการให้น้ำ โดยสั่งผ่านโทรศัพท์มือถือนะซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่ทางของปตท.นะครับเป็นน้อง
ครับ
Restart Thailand นะครับมาคอย กำกับดูแลอยู่นะฮะอีกระบบหนึ่งก็คือใช้ระบบเช็ควัดความชื้น
ครับ
โดยใช้หัวโผกเขาเรียกหัวโผก เช็คปักไว้ที่ดิน เราจะตั้งค่าความชื้นไว้นะครับว่าพืชชนิดใดต้องการน้ำความชื้นที่เท่าไหร่
ครับ
พอค่าความชื้นต่ำกว่าค่าที่พืชต้องการแล้ว มันก็จะสั่งจ่ายน้ำอัตโนมัติเลย
อ๋อ
พอความชื้นได้มันก็จะสั่งตัดนะครับก็เป็นอัตโนมัติ
ครับ อืม
นะครับก็ทำให้เกษตรกรสะดวกสบายขึ้นนะครับ
ครับ
ซึ่ง ระบบเนี้ยนะฮะเราได้ขยาย ซึ่งเราได้รับการสนับสนุนเป็นมุ้ง
ครับ
ขนาด6x20เนี่ยประมาณ50หลังนะครับจาก
อืม
กรมส่งเสริมการเกษตร เสร็จแล้วเกษตรกรที่มีความประสงค์นะครับ เราก็ไปติดตั้งให้
ครับ
แล้วก็อยากได้ระบบ smart หรือว่าระบบ IoT ก็ ทางปตท.ก็จะเอาทีมไปติดตั้งให้ครับ
คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ไร่กาหลงเมลอนฟาร์มครับนี่ตอนนี้เราอยู่กับเจ้าของนะครับพี่มอนแนะนำตัวหน่อยสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวลำไพชิมสุนทรค่ะชื่อเล่นชื่อพี่มอนค่ะ
ครับ พี่มอนเป็นเจ้าของ
ใช่ค่ะ
พี่มอนครับขออนุญาตให้พี่มอนเล่าถึงความเป็นมาของที่ไร่นี้หน่อยครับว่าก่อนหน้านี้ปลูกอะไรมาบ้างแล้วที่ไร่มีอะไรบ้าง
ได้เข้าไปอยู่ในกลุ่ม สมาชิกกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรปลอดภัยตำบลท่ามะนาวค่ะ
ครับ
ก็คือสมาชิกหลายๆคนเนี่ยก็จะมีการปลูกพืชผักกันเยอะหลายรายอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เราก็เลย เกิดความคิดว่าถ้าเกิดเราหา พวกผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่เป็นแตกต่างออกไปเช่นผลไม้อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เราก็มาเจอที่เมลอนซึ่งมันปลูกได้ง่ายแล้วก็การเจริญเติบโตก็เร็วแล้วก็ สร้างรายได้ให้เราได้ดีอะค่ะ
เมื่อกี้เราแอบ spoil ไปแล้วนิดนึงว่ามีเมลอนมีอะไรอีกไหมครับ
มีมะระจีนด้วย
มะระจีนครับ
ค่ะมะระจีนก็45วันก็เก็บได้แล้วก็เก็บได้นานถึง3เดือนเลย
ครับ โอ้
ค่ะ
ครับในส่วนของไร่เมลอนแล้วก็มะระจีนนะครับ ทราบมาว่าพี่มอนได้ใช้นวัตกรรมของทางปตทมาประยุกต์ใช้ด้วย
ค่ะ
มาใช้ยังไงเหรอครับ
ก็อย่างเช่น นวัตกรรม IoT นะคะเราก็จะเป็นระบบการให้น้ำที่สามารถควบคุมการให้น้ำด้วยมือถือเพียงเครื่องเดียวอะค่ะ
ครับ ครับ
ก็จะทำให้เรา
ครับ
ทราบถึงความชื้นในโรงเรือนความชื้นในดินแล้วก็จะเป็นเรื่องของอุณหภูมิภายในโรงเรือนเนี่ยค่ะคือเราสามารถจัดการได้ด้วยข้อมูลในค่ะ
ครับ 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 นอกจากระบบ IoT แล้วครับทางปตทได้เข้ามาช่วยเหลือในส่วนไหนอีกไหมครับ
ก็ จะมีระบบ IoT ค่ะ
ครับ
แล้วก็
ระบบ IoT แล้วก็มี
จะมีสารปรับปรุงดิน
ครับ
แล้วก็จะเป็นแพคเกจจิ้งบรรจุเมลอนค่ะ
อ๋อเป็นบรรจุภัณฑ์ของเมลอน
ใช่
อ๋อ โครงการ Smart Farming ของตำบลท่ามะนาว มีการขับเคลื่อนมาตั้งแต่ปี 2563 ร่วมกับบริษัทปตท โดยมีการนำเทคโนโลยีเพื่อเพิ่มศักยภาพและแก้ไขปัญหาของเกษตรกร พืชผักสวนครัวเป็นพืชเป้าหมายของตำบลท่ามะนาว และนอกจากพืชผักสวนครัวแล้ว ยังมีพืชไร่อีกด้วย นั่นก็คือ อ้อย มันสำปะหลัง และข้าวโพด รวมไปถึงผลิตภัณฑ์แปรรูปต่างๆ ตอนนี้เราอยู่ข้างในกันแล้วครับ
ค่ะ
พี่มอนไหนอธิบายหน่อยเนี่ยฝั่งไหนคือใส่อะไรนะสารปรับปรุงดินฝั่งไหนไม่ใส่เอ่ย
ค่ะอันเนี้ยจะเป็นที่เราใช้สารปรับปรุงดินค่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็ฝั่งเนี้ยจะเป็น ธรรมดาทั่วไปเลยคือดินแล้วก็พวกปุ๋ยคอกค่ะ
อืม ครับโอ้โหแตกต่างกันเยอะพอสมควรเลยนะครับเนี่ย
ค่ะท่วมหัว
อ๋อฝั่งนี้ก็คือลำต้นจะสูงกว่า
ใช่
แล้วก็
สูงกว่าใหญ่กว่าเขียวกว่า
ครับ เขียวกว่าซึ่งทั้งสองฝั่งนี้ปลูกพร้อมกันปะครับ
พร้อมกันค่ะเพาะพร้อมกันปลูกพร้อมกันเลย
กี่วันแล้วครับตอนนี้
ก็ประมาณ 30กว่าวัน
30กว่าวันฝั่งนี้คือปุ๋ยคอกธรรมดา
ค่ะ
โอ้โหแตกต่างกันเยอะนะครับแล้วฝั่งนี้ผลผลิตเริ่มออกมาแล้วด้วย
ค่ะ ใช่
ครับ
อย่าง ตัวที่เราไม่ได้ใส่เนี่ย
ครับ
มันก็จะปกติทั่วไปก็ 1.5 กิโลขึ้นไปถึง 2 กิโล
ครับ
แต่ถ้าเป็นตัวที่เราใช้สารปรับปรุงดินนะคะ
ครับ
เราก็จะได้ตั้งแต่ 2.5 ไปจนถึง 3.5 กิโลเลยค่ะ
โอ้ เท่าหนึ่งเลย
ใช่
ก็คือพูดง่ายๆว่าพอใบเขาดีต้นลำต้นเขาดีผลผลิตก็ดีตาม
ใช่ค่ะ
อ๋อ ก่อนที่จะมีนวัตกรรมของทางปตทเข้ามามีส่วนร่วมในการทำฟาร์มเนี่ยฮะ ทุกๆอย่างทุกๆปัจจัยเนี่ยมันแตกต่างกันไหมฮะ
ก็แตกต่างนะคะ
ครับ
อย่าง เมื่อก่อนที่เราไม่ได้ใช้IoT อะค่ะ
ครับ
เราก็จะใช้วิธีการลากสายยางมาลดอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
มันก็ทำให้เราสูญเสียเวลาในการกว่าจะลดเสร็จอะก็หลายชั่วโมงเลยค่ะอย่างเรื่องต้นทุนก็จะ
ครับ ครับ
ช่วยในการประหยัดค่าไฟ
ครับ
แล้วก็ ประหยัด อะไรอะ
ค่าน้ำด้วยไหมเพราะว่าเราสามารถกำหนดเปิดปิดผ่านโทรศัพท์ได้
ค่าน้ำใช่ประหยัดค่าน้ำด้วย ใช่ค่ะ
ครับผม เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้เราอยู่ที่มานุฟาร์ม
ครับผม
ครับเราอยู่กับพี่แป๊ะครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
พี่แป๊ะแนะนำตัวหน่อยเร็ว
ครับ ครับ <laughs> ครับสวัสดีครับผมนายมานพดอนชัยนะฮะเป็นเจ้าของฟาร์มหมูที่ตำบลท่ามะนาวนะครับครับ
ครับ เท้าความนิดนึงก่อนหน้านี้ที่นี่ทำอะไรครับ
ครับผม ที่นี่ โซนตรงนี้มันก็เป็นแต่ก่อนมันเป็นทุ่งนา
ครับ
โซนตรงนี้มันเป็นที่ลุ่มนะฮะแล้วก็
ครับ
มาเริ่มมีโครงการเข้ามามีเหมือนว่าหาอาชีพฮะ
ครับ
มีโครงการมาส่งเสริมเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่อย่างเงี้ยฮะแล้วอันนี้แล้วแต่ต้นทุนเรา
อืม ครับ
แต่โซนตรงนี้เราเป็นโครงการเลี้ยงหมู
ครับ
ฮะกับบริษัทครับ
พี่แปรครับ
ครับผม
เลี้ยงหมูเนี่ยยังไงมันก็มีมลพิษทางกลิ่นใช่ไหมฮะ
ครับผมใช่
แล้วจัดการยังไงอะครับ
เราก็พยายามศึกษานะครับว่า
ครับ
ทำยังไงที่จะว่าลดกลิ่นแล้วก็ สามารถอยู่ร่วมกับชุมชนให้มันได้นะฮะ
ครับ
ก็พอดีก็ต้องทำบ่อหมักก๊าซก่อน
ครับ
แต่ทำบ่อหมักก๊าซถ้าเราเป็นมันก็เป็นบ่อใหญ่มันก็ต้องใช้ต้นทุน นะฮะมันก็ต้องค่อยๆขยับขยายมาเป็นบ่อเล็กก่อน
อืม ครับ
แล้วค่อยขยับขยายเป็นบ่อใหญ่นะฮะ
ครับ
พอทำบ่อหมักก๊าซได้แล้วเนี่ยมันก็เหมือนว่า เราก็สามารถอยู่ร่วมกับชุมชนได้เพราะว่าเรื่องขี้หมูทั้งหมดอ่ะมันจะเข้าไปในบ่อหมักหมดเลยฮะมันก็เหมือนไม่ได้ส่งกลิ่นออกมามากเท่าไหร่มันก็
ครับ อืม ครับ
คือวิธีนี้ก็เหมือนว่าเราไปก็พยายามเรียนรู้แล้วพยายามศึกษาว่าทำยังไงทำฟาร์มหมูนี่
ครับ ครับ
ทำบ่อแก๊สแล้วเรา ได้ประโยชน์แค่ฟาร์ม
ครับ
ได้เราได้คนเดียว ชุมชนไม่ได้
อ๋อ ครับ
มันก็เลยเป็นการหาวิธี ให้ชุมชนได้ผลประโยชน์กับเราด้วย
ครับ
ก็เลยเป็นการ เอาก๊าซนี่ส่งเข้าไปในชุมชนเลย
อ๋อ
ครับผมก็มีโครงการต่อยอดไปอย่างนี้ฮะ ฟาร์มอย่างเงี้ยของผมนี่หมู600ตัว
ครับ
นะเหมาะสำหรับสร้างแค่บ่อ100 คิว
อ๋อชุมชนขนาดย่อมขนาดเล็กๆครับ
นี่ ครับผม อันนี้ถ้าทำฟาร์มเดียวนี่ สร้างบ่อ100 คิวนี่เหมือนว่าถ้า มันใช้ได้เต็มที่ก็ประมาณ แค่ประมาณ 50-60 ครัวเรือนเอง
อ๋อ
ครับผมแต่ว่าจะใช้ไม่ได้เต็มที่ ก็เวลาลงหมูเล็กก๊าซก็เกิดน้อยเวลาจับหมูแล้วก๊าซก็ไม่มี
ครับ
เขาก็เลยโครงการใหญ่เข้ามาปุ๊บสร้างเป็น400
อ๋อ
คิว
ครับ
นะฮะแต่ละฟาร์มก็บ่อ100 คิว4 ฟาร์มบ่อ 100 คิวก็ส่งจ่ายเข้าเป็นเมนเดียวเลย
ครับ ครับ
ทุกฟาร์มมีสถานีเหมือนกันหมดสร้างเหมือนกันหมดแล้วก็ส่งเข้าเมน
ครับ ครับ
นะฮะตอนเฟส2นี่130 ครัวเรือนนะฮะ
ครับ
แล้วขยายยอดต่อไป เริ่มเห็นผลแล้ว
ครับ
นะฮะก็มีคนมาดูงาน
อืม
มีคนมาดูงานทั่วประเทศเลยตรงนี้จุดตรงนี้นะฮะ
ครับ
ก็กระทรวงพลังงานอะไรก็เข้ามาหรือว่าต่างชุมชนที่ว่ามีปัญหาเรื่องเหมือนอย่างเราเขาก็เข้ามาดูงานตรงนี้
อ่า มีปัญหามลพิษทางกลิ่นอะไรเหมือนกัน
ครับผมใช่ใช่ใช่
ก็เข้ามาดูงานตรงนี้เลย
ครับผมใช่
อา
แล้วก็เลยมีการต่อยอดเฟส3เฟส 4เฟส5ตอนนี้ตำบลท่ามะนาวใช้ทั้งตำบลแล้วฮะใช้ทั้ง8หมู่บ้านแล้ว
ครับ อ๋อก็ใช้หมดเลย
ใช้8หมู่บ้านนะฮะแต่ยังไม่เต็ม
ครับ ครับ
100% ใช้ประมาณ500คนเลยแล้วฮะตอนนี้
500 Smart Farming ที่ทางปตท.และชุมชนร่วมมือกัน เพื่อนำโรงเรือนมาช่วยในการแก้ปัญหาของโรคแมลง และยังสามารถปลูกได้ในทุกฤดูกาล ผักสวนครัวและผลผลิตที่ได้จากการปลูกบางส่วนนำมาแปรรูปเพื่อสร้างรายได้อีกทางให้กับทางชุมชน และที่สำคัญผลผลิตที่ได้จากฟาร์มยังสะอาดปลอดแมลงและปลอดภัยจากสารพิษด้วยครับ เอาละครับหลังจากที่ไปเดินดูผลผลิตทางการเกษตรมาแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาถึงอีกหนึ่งจุดสำคัญจุดนี้คือเป็นศูนย์เรียนรู้เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่สำคัญของทางชุมชนใช่ไหมครับ
ค่ะ
เดี๋ยวให้พี่ดีมแนะนำตัวนิดนึง
ได้ค่ะก็สวัสดีนะคะชื่ออินทุการกลมเกลียวค่ะชื่อดีมค่ะเป็น Restart Thailand นะคะของเครือปตทค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะเป็นปราชญ์ชุมชนค่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
อ้าวสวัสดีครับ ผมคือคุณปู่ขันนวลแสง เขาเรียกว่าปู่แล้วทุกวันเนี่ยพออายุมากแล้ว
ครับ พี่ดีมครับถามนิดนึงทำไมศูนย์การเรียนรู้ที่นี่ต้องทำเข่งด้วย
โอเคค่ะสำหรับ ตัวเข่งปลาทูเนี่ยนะคะคือมันเป็นอาชีพที่เป็นหนึ่งในอาชีพหลักของคนในตำบลท่ามะนาวเป็นทุนเดิมอยู่แล้วอะค่ะ
ครับ
แล้วก็ ปู่จะเป็นคนที่เริ่มทำตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยนะคะแล้วก็ลูกค้าค่ะเขาจะติดใจในตัวเข่งของลุงนะคะจนเขาอะต้องนำตัวไม้ไผ่เนี่ยค่ะมาให้ลุงเป็นคนสาน
อ๋อ ทำไมลูกค้าถึงติดใจครับลุง
เพราะว่าเราทำแข็งแรงใช้ได้ทน
ครับ ครับ
ใช้ได้ชุดหนึ่งเขาไปใช้ประมาณอย่างน้อยก็6 เดือน
พี่ดีมครับแล้วที่บอกเมื่อกี้คือตัวไม้ไผ่ที่ไม่ได้เอามาทำเข่งอะฮะเอาไปทำเป็นอะไรได้บ้างนะ
ก็เราสามารถเอาไปทำเป็นเผาเป็นถ่านได้ค่ะเพราะว่าที่ตำบลท่ามะนาวนะคะก็จะมีการออกแบบเป็นตัวเตาเผาชีวมวลนะคะก็คือของเราดังอยู่นะคะก็เอาข้อไม้ที่เหลือกับเศษไม้ที่เหลือเนี่ยไปเผาทำเป็นถ่านค่ะ
ครับ ครับ ครับ
พอเราได้ถ่านออกมาแล้วเนาะเป็นถ่านไบโอชานะคะก็จะเอามาทำเป็นถ่านดูดกินแล้วก็สารปรับปรุงดินค่ะ
ครับ พี่ดีมครับสรุปแล้วก็คือทุกครั้งที่เราตัดไม้ไผ่มาทำเข่งเนี่ยนอกจากทำเข่งแล้วส่วนที่เหลือใช้อื่นๆเราก็ไม่ได้ไปทิ้งเนาะเราก็เอาไปทำเป็นถ่านได้ไปทำเป็นผลิตภัณฑ์ดูดกลิ่นแล้วก็เป็นอะไรนะฮะสารปรับปรุงดินที่ไปใส่ในฟาร์มของเกษตรกรในพื้นที่อีก
ใช่ค่ะ เป็นสารปรับปรุงดินค่ะ ถูกค่ะ
โอ้คุ้มนะครับเนี่ย เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ที่กิจกรรมสุดท้ายที่ชุมชนท่ามะนาวนะครับและตอนนี้เราอยู่กันที่จุดเรียนรู้ ปั้นเตาซุปเปอร์อังโล
ค่ะ
เราอยู่กับพี่พีทครับพี่พีทแนะนำตัวครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ สมพิศวงเวียนค่ะ
พี่พีทครับทำไมต้องใช้ชื่อว่าซูเปอร์อังโลครับ
ก็คือเป็นเตาที่ว่าเป็นเตาประหยัดถ่านคือเป็นของในหลวงเราคิดสร้างขึ้นมาคิดค้นขึ้นมาเป็นเตาซุปเปอร์อังโล
ครับผม
เป็นเตาเศรษฐกิจพอเพียง
ครับเดี๋ยวขออนุญาตให้เล่านิดนึงว่า เริ่มต้นยังไงถึงมาปั้นเตาครับ
เนาะก็คือเริ่มต้นแรกก็คือ จะมีหน่วยงานของปวท
ครับ
หรือว่าหน่วยงานอบต เขาสนับสนุนให้ มีงบประมาณไปดูงานศึกษาดูงานเนี้ยค่ะ
ครับ
คือไปเรียนมา
ถามนิดนึงยากไหมครับจะปั้นแต่ละเตาเนี่ย
อ๋อทีแรกมันก็คิดว่ามันยากอยู่นะคะเพราะว่าเราทีแรกเราไม่มีตัวตีดินหรือปั่นดินอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับคือต้องใช้กระบวนการของเขาคือต้องปั่นดินก่อน
ค่ะ ก็ ใช่ ค่ะ เพราะว่าอบตนายกพวกอะไรเนี้ยค่ะเขามาช่วยเข้ามาหาเครื่องตีดินอย่างเงี้ยมาให้
ครับ ครับ เวลาปั้นเตาเนี่ยมีขั้นตอนยังไงบ้างครับ
ขั้นตอนแรกก็คือว่าเราต้องไปเอาดินมา
ครับเอาดินมาอย่างนี้
แล้ว ค่ะเอามาเป็นใส่ถุงปุ๋ยมาแล้วเราก็มาหมักไว้
ครับ อ๋อ หมักไว้จะมีที่หมักอยู่ตรงนู้น
มีที่หมักจ้ะแช่ไว้คือว่าแช่ไว้คืนหนึ่ง
ครับ แช่ไว้หนึ่งคืนแล้วทำยังไงต่อครับ
ค่ะแล้วเราก็มานวดใส่กับเครื่องปั่นใช้เครื่องปั่นนวดใส่
อ๋อ พอได้ที่หนึ่งคืนแล้วก็เอามานวดต่อมานวดแล้วทำยังไงต่อครับผม
ค่ะค่ะมานวด นวดแล้วมันก็จะเป็นลักษณะนี้
นี่จะเป็นแบบในถุงแบบนี้ใช่ไหมฮะเสร็จแล้วก็จะเป็นก้อนๆอย่างนี้แหละ
ค่ะเรามาใส่ถุงแล้วเราก็ ค่ะ
แล้วก็เอามาขึ้นรูปอย่างเงี้ยเหรอครับ
ค่ะเอามาขึ้นรูป
อึชโอเค อุ้ยเท่ากับว่าเตาหนึ่งลูกเนี่ยใช้เวลา7 วันได้ไหม
ได้ค่ะประมาณ
7 วันหรือประมาณสัปดาห์กว่าๆเลยใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะประมาณนั้น
แล้วเวลาเผาครั้งหนึ่งเนี่ยเผาทีหนึ่งกี่เตาครับกี่ลูก็
ก ประมาณ70เตาเอ้ย70ลูกได้
โอ้ 70 ลูกเลย
ค่ะประมาณนั้น
โอ้ก็ครั้งหนึ่งก็คุ้มอยู่นะฮะ
ค่ะ
แล้วปั้นกันทันใช่ไหมครับ
ท่านค่ะ
อันนี้คือเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ
ขายได้เลย
ขายได้เลยพร้อมใส่หูแล้วก็ขายได้เลยค่ะ
ครับ ใส่หูขายได้เลย
ค่ะ
ผมทราบมาว่ามีสโลแกนด้วยว่าอะไรนะฮะที่นี่
อ๋อมีที่ว่าเราใช้ประมาณ3 ปีหรือว่า 4 ปีขึ้นไปอย่างเงี้ยคือใช้แล้วไม่พัง
ครับ
แต่เราเปลี่ยนให้ใหม่ คือว่าให้ใช้ฟรีเลยค่ะ
ครับ ก็คือใช้แล้วไม่พังเขาก็ใช้ต่อของเดิมเลยครับ
ค่ะ ได้ค่ะคือของใหม่ด้วยของเดิมของตัวเก่าด้วยแหละได้เลย
<laughs> อ๋อ ก็คือมายกตัวใหม่ไปได้เลยเพื่อเป็นการการันตีว่าเอ้ยคุณภาพของเราอ่ะเจ๋งจริงนะ
ค่ะ ค่ะ ฝากคนที่เดินทางไปมาทางลพบุรีหรือว่าลำละลายค่ะ
ครับ
แวะซื้อได้ค่ะ เรามีขายอยู่หน้าบ้าน
search ได้เลยว่าเตาซูเปอร์อังโล
ค่ะจะเป็นเตาซุปเปอร์อังโลท่ามะนาว ค่ะ
เตาซูเปอร์อังโลท่ามะนาวมีเบอร์ติดต่อไหมครับ
มีค่ะ
อ่ะบอกได้เลยครับ
0895405156 ค่ะ
ครับผม เอาใครสนใจนะฮะเตาซูเปอร์อังโลนะครับโทรมาได้เบอร์นี้เลย ครับสำหรับวันนี้ผมขอขอบคุณมากเลยนะครับ
ค่ะ
โครงการนวัตกรรมสร้างรอยยิ้มกลุ่มปตท.ไม่เพียงแค่การพัฒนาชุมชนแต่ยังรวมถึงการฟื้นฟูเศรษฐกิจชุมชนสร้างโอกาสทางสังคมและสร้างงานให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากภาวะเศรษฐกิจด้วยครับ และทั้งหมดนี้ครับคือความตั้งใจของกลุ่มปตท.ที่จะสร้างรอยยิ้มให้ชุมชนเพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากให้เติบโตสร้างรายได้ลดรายจ่ายสร้างชีวิตและโอกาสที่คนคนหนึ่งจะเลี้ยงดูตัวเองครอบครัวและชุมชนได้ สำหรับวันนี้นะครับผมและรายการ Joy's Day ถนนแห่งการเดินทางต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ